ท่านท่านนายกไปอะไรครับ
เมื่อวานนี้ท่านนายกไปส่งงานไปส่งเอกสารเอกสารของกกตคือไปส่งผู้ช่วยหาเสียงเนาะ ไปกับท่านเลขา เสร็จแล้วเวลากลับนะมีมีพี่น้องทางบ้านนาศรีนวลเนาะออกจากโรงพยาบาลไม่มีรถมาก็เลยแวะไปรับเขามามาด้วย
ตอนไปไปกี่คนเนี่ย
ไปสองคนค่ะไปกับเลขา
ขากลับขากลับ
ขากลับกับกับสี่คนค่ะ
กลับสี่คน คืออีกสองคนเป็นญาติของท่านรองนายกใช่ไหมครับ
สองคนที่ออกจากโรงพยาบาลน่ะเป็นญาติของท่านเลขาค่ะ
อืมเป็นญาติของท่านเลขา
ค่ะ ก็เลยไม่มีรถกลับก็นายกก็เลยรับกลับมาด้วย
ท่านออกไปตั้งแต่กี่โมงครับ
ท่านออกไปตั้งแต่ประมาณ บ่ายบ่ายสองโมงค่ะ
ออกไปช่วงบ่ายเนาะ
ค่ะไปช่วงบ่ายไปไปงานของแกไป ส่งเอกสารกกตนั่นแหละ
แล้วทราบไหมครับว่าใครเป็นคนขับรถคันเกิดอุบัติเหตุ
ก็ส่วนมากก็ท่านนายกเลยแหละค่ะเพราะว่าท่านเลขาสีมก็ขับไม่เป็น
จะเป็นท่านขับเอง ปกติแล้วท่านได้ใช้รถคันนี้บ่อยไหมครับ
ปกติแกก็ใช้สลับกันค่ะ สลับกันกับคันใหญ่
แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับแม่กับ
คันนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คันนี้รู้สึกมันรถเก๋งมันคันเล็กมันอาจจะเบาเวลาฝนตกมันอาจจะปลิวแม่ว่า มันเลย มันเลยลื่นหรือยังไงประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นคันเล็กรถเก๋งน่ะ นิสสันอมาร่าน่ะแม่แม่ก็คิดว่าอย่างนั้น
ตอนนี้ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างครับกับการจากไปอย่างกระทันหัน
ความรู้สึกแบบว่าแม่รับไม่ได้เลยรับไม่ได้ ไม่สามารถที่จะดูรูปดูในเฟซได้เลยเพราะว่ารับ มันมันเกิดเร็วเกินไปค่ะมัน มันเร็วเกินที่เราจะรับได้